สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับ ติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับเป็นความเคลื่อนไหวของหมู่อาร์มหรือสิบเอกณรงค์ชัยอินทรกวีซึ่งเป็นที่รู้จักของสังคมจากการที่เขานั้นออกมาอ้างว่ามีการทุจริตเบี้ยเลี้ยงทหารในกองทัพนะครับจนท้ายที่สุดนั้นถูกปลดออกจากราชการก่อนจะผันตัวเองไปร่วมเคลื่อนไหวกับม็อบกลุ่มราษฎร ล่าสุดนั้นได้โพสต์ข้อความบน Facebook ส่วนตัวว่าส่งคนไปปราศัยส่วนตัวเองไปไลฟ์สดเอาหน้าแล้วหาผลประโยชน์ใส่ตัวเองและพวกพ้องไม่ยอมขึ้นเวทีเพราะ ไม่อยากโดนคดี ค่าน้ำมันค่าใช้จ่ายหรือค่าที่พักสักบาทก็ไม่เคยช่วยเหลือ แล้วส่งเขาไปทำอะไรพอแกนนำโดนคดี หมาสักตัวยังไม่เห็นเลยพร้อมติดแฮชแท็กเลวได้ใจแม้กระทั่งทนายความแกนนำ ยังต้องร้องขอความช่วยเหลือจากศูนย์ทนายสิทธิเพื่อมนุษยชนถ้าผมหมดความอดทนเมื่อไหร่เดี๋ยวเราเจอกัน หลังจากนั้นเนี่ยก็พบว่า มีนายสมบัติทองย้อย ซึ่งเป็นกาดของคนเสื้อแดงเนี่ยครับแล้วเคยไปทำหน้าที่เป็นกาดให้กับ กลุ่มราษฎรด้วยเนี่ยนะคุณผู้ชม ก็เข้ามาคอมเมนต์ถามว่าใครเอ่ย ทางด้านหมู่อาร์มหรือว่าสิบเอกณรงค์ชัยเนี่ย ก็ตอบว่ามันมีแน่นอนครับ พี่คิดว่าคนอย่างผมเคยพูดจาลอยๆโดยไม่มีความจริงบ้างหรือเปล่าครับ นี่ครับเป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับว่ากลุ่มคนพวกนี้เริ่มที่จะมีการออกมาแฉกันเองเนี่ยบ่อยมากขึ้นนะฮะ มาแฉนี่ก็มาแฉนะฮะว่า ตัวเองนั้นได้ผลประโยชน์ แต่ว่าส่งคนขึ้นไปปราศัยตัวเองไม่ขึ้นเวทีเพราะเกรงว่า จะโดนคดี เวลาบรรดาแกนนำนั้นโดนคดีก็ ไม่มีการให้การช่วยเหลือแต่อย่างใด ซ้ำร้ายกว่านั้นเนี่ยนะครับ คนที่โดนคดีนั้นต้องวิ่งโร่ไปร้องขอทางด้านศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิ มนุษยชนเนี่ยนะครับเพื่อให้การช่วยเหลือในการช่วย การ จัดการทางด้านคดีให้อีกต่างหาก นะครับ หลายครั้งหลายคราครับกลุ่มความเคลื่อนไหวของกลุ่มคนเหล่านี้เนี่ยจะเห็นได้ว่า สุดท้ายแล้วเนี่ยไม่พ้นไปจากเรื่องของผลประโยชน์นะครับ คือ อยากจะเคลื่อนไหวอยากจะมีบทบาทแต่บางคนนั้นไม่กล้าแต่พอพูดถึงเรื่องผลประโยชน์นั้นเนี่ยกลายเป็นว่าคนเหล่านั้นเนี่ยกลับได้ผลประโยชน์ดังนั้นไม่แตกต่างกันมากนักหรอกครับคุณผู้ชมครับกับ พวกบางพวกที่คอยหนุนอยู่ หน้าจอคอมพิวเตอร์หรือว่าแป้นคีย์บอร์ดเท่านั้นแต่ว่ามีคนส่วนหนึ่งนั้นที่ออกไปสู้แล้วก็ออกไป สร้างปัญหาให้บ้านให้เมืองสุดท้ายเนี่ยถูกดำเนินคดี และคนเหล่านั้นก็จะรู้สึกตอนที่ถูกดำเนินคดีตอนที่ติดคุกติดตารางหรือว่าขึ้นโรงขึ้นศาลนั่นแหละนะเพราะจะไม่มีใครสนใจอีกต่อไปแบบที่หมู่อาร์มออกมาแฉนั่นแหละครับ